S I S T T A R my love is going too far I know you already know and I don't wanna let go. And if you want me, then come and get me. I know you want this SISTAR. Oh baby come and lead me กอดฉันไว้ในคืนนี้อ้อมแขนเธอคอยประคอง Baby pick me up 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 รู้ไหมเธอ complete me เพราะเธอนั้นคือ my honey ยอมแค่เธอเท่านั้นแค่เธอเพียงคนเดียว Baby เมื่อมองย้อนในวันที่ฉันได้เจอเธอ เหมือนกับมนต์สะกดให้ฉันนั้นมองแค่เพียงเธอ แล้วก็รู้ว่ามันคือรักเพียงแรกเจอ แม้ว่าเพื่อนว่าพาก็ตามนะลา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  Oh stop no my baby อยากให้เธอหันมองมา หยุดมองที่ใครแล้วก็มองที่ฉันสิมา Bring me up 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 แค่เพียงฉันก็พอนี่นา Bring me up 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 ฉันน่ะอยากให้เธอรักกัน My love my heart อยากให้เธอรักกัน แค่วันนี้วันเดียวจะได้ไหม Oh baby come and lead me กอดฉันไว้ในคืนนี้อ้อมแขนเธอคอยประคอง Baby pick me up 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 รู้ไหมเธอ complete me เพราะเธอนั้นคือ my honey ยอมแค่เธอเท่านั้นแค่เธอเพียงคนเดียว Baby คำเรียกที่ฉันจะเรียกเธอ I wanna kiss and love you and three four มากมายที่ฉันนั้นต้องการ And every day I miss you and every night I'm missing you ก็แปลกใจตัวเองที่รักเธอลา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  Yo คือคำที่ฉันต้องการจะแรปให้เธอฟัง มาม่าไข่ดาวอาหารง่ายๆเธอไม่ได้ทั้งนั้น แต่ฉันก็อยากจะทำอาหารให้เธอ ที่รักคะอยากกินกับข้าวของฉันหรือยัง My love my heart อยากให้เธอรักกัน แค่วันนี้วันเดียวจะได้ไหม Oh baby come and lead me กอดฉันไว้ในคืนนี้อ้อมแขนเธอคอยประคอง Baby pick me up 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 รู้ไหมเธอ complete me เพราะเธอนั้นคือ my honey ยอมแค่เธอเท่านั้นแค่เธอเพียงคนเดียว Baby Baby it's alright แม้ไม่นานแต่อยากขอให้เธอมารักกัน ในคืนนี้มีแค่เธอด้วยกันจนเช้าก็พอ และให้เธอ kiss เพื่อลา Oh baby come and lead me กอดฉันไว้ในคืนนี้อ้อมแขนเธอคอยประคอง Baby pick me up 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 รู้ไหมเธอ complete me เพราะเธอนั้นคือ my honey ยอมแค่เธอเท่านั้น แค่เธอเพียงคนเดียว Baby So baby come lead me hold me control me Oh baby love me hug me kiss me So baby complete me hold me control me Oh baby love me hug me kiss me.